สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วครูสอนไปจนถึงเรื่องของกฎของปาสคาลนะคะ มาวันนี้เราก็จะขึ้นเรื่องของแรงพยุงแล้วก็ หลักของอะคิมิดีสนะคะ ซึ่งนะคะก็จะพูดถึงกล่าวถึงวัตถุนะคะที่มันจมอยู่ในของเหลว <coughs> อาจจะจมแค่ บางส่วนหรือจม ทั้งก้อนของวัตถุเลยก็ได้นะคะ เมื่อวัตถุเขาจมอยู่ในของเหลวปุ๊บเขาก็จะต้องมีแรงกระทำต่อ ไอ้เจ้าวัตถุนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นแรงดันที่เกิดจากของเหลวเนาะนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องกระทำกับวัตถุอันนี้ในทุกที่ทุกทางนะคะ ซึ่งตามรูปที่นักเรียนเห็นในเอกสารนะคะ ไอ้วัตถุก้อนเหลืองๆอันนี้นะคะ จริงๆแล้วมันก็มีแรงกระทำของเขามากกว่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแรง ทิศทางไหนก็ตาม มีหมดทุกทิศทางเลยนะคะ ทีนี้เราจะยกมาพิจารณาเฉพาะ ซ้ายขวาบนล่างเพื่อให้เห็นชัดเนาะนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า วัตถุใดๆก็ตามถ้าลอยอยู่ในของเหลวที่หยุดนิ่งนะคะ เอาพิจารณาแรงซ้ายกับแรงขวาก่อนเนาะ เจ้าแรงซ้ายกับแรงขวาเนี่ยนะคะ ปกติเราเรียนเรื่องแรงดันมา ตามสูตรเนาะ F จะเท่ากับเอาความดันคูณด้วยพื้นที่หน้าตัดที่รองรับแรงใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้า P ตัวเนี้ยนะคะมันคือ PG นะคะ PG คือความดันเกจเนาะก็คือสูตรก็เป็น rho G H ซึ่งซ้ายและขวาเนี่ย เขามีค่า rho และค่า G เท่ากันอยู่แล้ว อยู่ในของเหลวชนิดเดียวกันบริเวณเดียวกัน rho และ G ต้องเท่ากันใช่ไหมคะ และแน่นอนว่า H ก็ต้องเท่ากัน เพราะซ้ายและขวาอยู่ในความลึกของของเหลวเท่ากัน ดังนั้นกล่าวได้ว่าแรงซ้ายแรงขวามีค่าของแรงเท่ากัน เพราะฉะนั้น ถ้า พูดถึงหลักการของผลรวมของแรงเนาะซิกมา F มันต้องเป็น0ซ้ายและขวาเท่ากัน โอเคไหมคะ แต่ ตอนนี้เรากำลังกล่าวถึงวัตถุที่มันจมอยู่ในของเหลวนะคะ ไม่ว่าจะจมทั้งก้อนหรือจมแค่บางส่วนก็ตาม หรือลอยอยู่ในของเหลวเนี่ยเนาะนะคะ เขาจะลอยอยู่ในของเหลวได้เนี่ย ผลลัพธ์ของแรงบนกับแรงล่าง แรงที่กดลงกับแรงที่ดันขึ้นเนี่ยจะต้องไม่เท่ากัน ซึ่งแน่นอนว่าการที่มันจะลอยอยู่ได้ แรงข้างล่างนะคะ มันจะต้องมากกว่าแรงข้างบน ตามชื่อเขาเนาะแรงพยุงมีหน้าที่พยุงขึ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นซิกมา F ของเราอะซิกมา F นะคะ ถ้าเราเอา F ล่าง ลบด้วย F บน ก็จะกลายเป็นแรงซึ่งมีชื่อว่าแรงพยุง ตอนนี้เราจะใช้สัญลักษณ์ว่าเป็นตัว F และห้อยด้วยตัว B โอเคไหมคะ ถ้าตามเอกสารของโรงเรียนเนาะนะคะในหน้าถัดไปก็จะเห็นซิกมา F ของครูนะคะก็จะเป็น แต่ตอนนี้ไม่เป็นบนกับล่างละเป็นแรงขึ้นกับแรงลงนะคะ ในที่นี้แรงขึ้นคือแรงที่ดันขึ้น แรงลงคือแรงที่กดลง เพราะฉะนั้นแรงขึ้นต้องมากกว่าแรงลง ลบกันออกมาก็จะกลายเป็น FB ของเราก็คือแรงพยุงนะคะ แน่นอนว่า FB นะคะก็คือเป็นแรงลัพธ์นะคะที่ของเหลวกระทำกับวัตถุที่มันจมอยู่ในของเหลว โอเคนะ ซึ่งมันเท่ากับนะคะ ค่าของมันเนี่ยจะเท่ากับ เปลี่ยนสีนิดนึงเนาะแรงพยุงนะคะมันจะเท่ากับน้ำหนักของของเหลว ที่มีปริมาตรเท่ากับวัตถุส่วนที่จม เป็นน้ำหนักของของเหลวนะคะที่มีปริมาตรเท่ากับ วัตถุส่วนที่จม โอเคไหมซึ่งถ้าเราเขียนตามสูตรก็จะได้ว่า FB นะคะเท่ากับ rho VG นะคะซึ่งเมื่อกี้บอกว่ามันเป็นน้ำหนักของวัตถุเนาะจริงๆน้ำหนักของเราอ่ะ มันก็คือ mg ถูกไหมนะคะซึ่งจากความรู้เรื่องความหนาแน่น นะคะ rho เท่ากับ m ส่วน v ดังนั้น m คือ rho v เนาะเราก็เลยเอาตัวเนี้ย มาแทนใน m ตัวนี้ เห็นไหมคะจาก mg ก็เลยกลายเป็นอะไรคะ เป็น rho vg ดังนั้นเมื่อเราบอกว่ามันคือน้ำหนักของของเหลวนะคะโลตัวนี้ก็เลยเป็นโลของเหลวครูขอเขียนนะคะเป็น FB เท่ากับโลของเหลวขอเขียนย่อๆเป็นโล L โอเคนะคะแล้ว V ตัวนี้นะคะ ต้องเป็น V ส่วนที่จม แล้วก็ G นะคะเพราะอะไรเขาบอกว่ามันเป็นน้ำหนักของของเหลวที่มีปริมาตรเนี่ยนะคะเน้นเลยมีปริมาตรเท่ากับวัตถุส่วนที่จม เป็นน้ำหนักของของเหลวใช่ไหมนะคะดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่มันจมทั้งก้อนเลยจมทั้งวัตถุไอ้ V จมของเราก็จะหมายถึง V วัตถุนั่นเอง โอเคนะคะ ทีนี้มาดูหลักของอะคิมิดีสนะคะซึ่งกล่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงพยุงนี่แหละนะคะอะคิมิดีสเนี่ยเขาบอกว่า วัตถุที่จมในของเหลวทั้งก้อน หรือนะคะจมเพียงบางส่วน จะถูกแรงพยุงกระทำ นะคะซึ่งขนาดของแรงพยุงก็จะเท่ากับนี่นะคะ ขนาดของน้ำหนักของของเหลวที่ถูกวัตถุนั้นแทนที่ นะคะก็คือ น้ำหนักของของเหลวที่มีปริมาตรเท่ากับวัตถุส่วนที่จมนั่นแหละ โอเคไหมนะคะทีนี้ขอยกตัวอย่างเป็น แต่ละแบบไปนะคะอย่างเช่นอันดับแรกเนาะเวลาเราเขียนโจทย์นะคะ อยากจะให้วาดรูปนะคะสมมุติว่าโจทย์บอกว่าวัตถุนะจมอยู่ในของเหลวตามภาพนี้นะคะส่วนที่จมคือส่วนที่ระบายสีนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเขียนแรงที่เกิดขึ้นก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง แน่นอนต้องมี mg ซึ่งทิศของ mg เป็นทิศที่ต้องชี้ ลงเสมอก็คือมีทิศพุ่งเข้าหาแกนของโลกเสมอนะคะแล้วก็ ถ้าเขาลอยอยู่ได้ เองก็จะต้องมีแรงซึ่งดันขึ้นนะคะซึ่งก็คือ FB ของเราดังนั้นรูปนี้สมการนั่นเองก็จะได้ว่าแรงพยุงก็จะเท่ากับน้ำหนักซึ่งอันนี้เป็นน้ำหนักของวัตถุก้อนนี้ โอเคไหมคะซึ่งครูได้บอกไว้ว่า FB เราก็มีสูตรนะว่าโลของเหลว V จมแล้วก็ G ถูกไหมคะซึ่งมันก็จะเท่ากับ mg ซึ่ง mg อันนี้เป็น mg ของวัตถุ นะคะอย่าสับสนเนาะ mg ฝั่งขวาที่ครูเน้นสีคือฟ้าๆเนี่ย เป็น mg ของวัตถุก้อนนี้โอเคไหมคะแต่ FB ฝั่ง rho VG ก็ mg เหมือนกันนะ ฝั่งนี้นะคะ ขอโทษที ฝั่งนี้นะคะ จริงๆมันก็คือ mg แต่ mg เป็นอันเนี้ยเป็น mg ของเหลว ซึ่งมีปริมาตรเท่ากับวัตถุส่วนที่จม ก็เลยขยายมาเป็นสูตรโรเหลว V จม G โอเคไหมคะ โดย mg ฝั่งขวา ถ้าโจทย์ไม่กำหนดมาเป็น m ไม่ให้มวลมา แต่ให้มาเป็นความหนาแน่นนะคะ นักเรียนก็สามารถเปลี่ยน mg ฝั่งขวาเป็นโรแต่มันต้องเป็นโรวัตถุนะ และอันนี้ก็ต้องเป็น v วัตถุด้วย แล้วก็ g โอเคนะคะ อันนี้แบบแรกเนาะนะคะ ทีนี้แบบที่2บ้าง เมื่อกี้จมแค่บางส่วนนะคะ ทีนี้ จมทั้งก้อนเลย จมมิดเลย แบบนี้นะคะ ก็มี mg ลงเหมือนเดิม และ FB ก็ขึ้นเหมือนเดิม นะคะมันสมการเหมือนรูปแรกเลยค่ะ เป็น FB เท่ากับ mg นะคะ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นโลเหลว V จม G นะคะ หรือ mg แล้วก็เป็น โลวัตถุขอเขียนสั้นๆเนาะ เป็นวอแหวนหมายถึงวัตถุนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะ แล้วก็ V วัตถุ แล้วก็ G ซึ่งในที่นี้นะคะ โดยนะคะ V จมในรูปนี้ มันเท่ากับ V วัตถุ เพราะมันจมทั้งก้อน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น ตามรูปก็จะได้ว่าตรงนี้นะ มันคือ V จม ซึ่งมันเท่ากันกับ V วัตถุใช่ไหม นักเรียนสามารถตัดทิ้งกันได้เลย แล้ว G ก็เท่ากัน สรุปรูปนี้คือ ความหนาแน่นของของเหลวกับความหนาแน่นของวัตถุ โลเหลวนะคะ จะเท่ากับโลวัตถุสำหรับรูปนี้ โอเคไหมคะ แต่ถ้ามันมีแรงอื่นใดมาเกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นนะ เราออกแรงกดลงมา สมมุตินะคะ มีการกดมันลง จึงทำให้เกิดรูปนี้ขึ้น สมการน้องเรียนจะไม่เป็นแบบเมื่อกี้ จะกลายเป็น แรงขึ้น 1 แรงของเราคือ FB เนาะ เดี๋ยวนะคะ FB จะต้องเท่ากับแรงลง 2 แรงก็คือ F บวกด้วย mg สมการจะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับข้อมูลของโจทย์ นักเรียนจะต้องไม่จำว่ารูปนี้จะต้องเป็นสมการนี้เสมอไม่ใช่นะคะ นักเรียนจะต้องดู โจทย์ข้อมูลในโจทย์เป็นหลัก แล้วก็วาดภาพออกมา แล้วก็เขียนแรงออกมา ซึ่งถ้าวัตถุ หยุดนิ่งอยู่ในของเหลวซึ่งหยุดนิ่งอะนะคะซิกมา F มันต้องเป็น0ถูกไหมแรงขึ้นต้องเท่ากับแรงลง ซึ่งตามรูปที่ครูวาดล่าสุดเนี่ยมันมีแรงลง2แรงคือแรงที่กดลงคือ F นะคะ แล้วก็มี mg ซึ่งลงเหมือนกันก็เลยเอา F กับ mg บวกกัน แล้วมันต้องเท่ากับแรงขึ้น1แรงที่นี้คือ FB โอเคนะคะ เอาอีกสักแบบหนึ่ง สมมุติว่าวัตถุนะคะ ห้อยลงมา ในเส้นเชือก แล้วก็มาจมอยู่ในของเหลวแบบนี้นะคะ มันจะมีแรงอะไรบ้างกระทำก็จะมี mg อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องมี FB ดันขึ้น เนาะแน่นอนว่าเมื่อมีเชือกก็ต้องมีแรงตึงเชือกนะคะ ซึ่งแรงตึงเชือกจะต้องมีทิศพุ่งออกจากวัตถุเสมอ นะคะ ตามรูปนี้สมการก็จะได้ว่านะคะซิกมา F เท่ากับ0เนาะเขียนหน่อยจะได้ เข้าใจนะคะ ก็มีแรงขึ้น2แรงเนาะก็จะเป็น T บวก FB เท่ากับแรงลง1แรง นะคะ หรือเราจะขยายหน่อยT นะ FB เปลี่ยนเป็นโลเหลวนะคะ V จม G mg ถ้าข้อมูลไม่ให้ m มาแต่ให้เป็นความหนาแน่นก็เป็นโลวัตถุ V วัตถุ G นะคะ ซึ่งแน่นอนว่านะคะไอ้เจ้า V จมกับ V วัตถุเขาเท่ากัน เพราะมันจมทั้งก้อนถูกไหมเขียนใหม่ก็ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็นนะคะ T บวกด้วยโลเหลว V วัตถุ G เท่ากับโลวัตถุ V วัตถุ G หรือเราจะย้ายโล VG ไปหากันก็ได้ ก็จะได้ว่า T นะเท่ากับ ซึ่งแน่นอนว่า V วัตถุกับ G อ่ะมันสามารถดึงออกมาเป็นตัวร่วมได้ เพราะมันเท่ากันถูกไหมคะ ก็จะเป็นโลวัตถุลบด้วยโลเหลว โอเคนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างใน รูปแบบที่เห็นบ่อยๆเนาะนะทีนี้เราไปดูโจทย์ของเราดีกว่านะคะ ข้อ 19 นะคะเขาบอกว่าเรือลำหนึ่งนะมีมวลเท่ากับ 4,000 กิโลกรัมนะคะลอยอยู่ในน้ำซึ่งมีความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคำถามแรกถามว่า แรงพยุงนะคะของเรือเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะแรงพยุงของน้ำที่กระทำต่อเรือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะนี่เรือของเรา ลอยอยู่นะคะก็จะต้องมีแรงมี mg เนาะแล้วก็มีอะไรคะ FB มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า FB เท่ากับ mg ซึ่งโจทย์ถามหาแรงพยุงมันก็คือ FB ถูกปะคะ แล้วเขาก็ให้มวลของเรือมาแล้วนั้นแทนค่าลงไปเลย ขอใช้ G เป็น 10 เลยนะคะก็จะกลายเป็น 4 คูณ 10 ยกกำลัง 4 นิวตันนะคะ FB ก็คือแรงต้องมีหน่วยเป็นนิวตันเสมอ นะคะต่อไปขอไข่บอกว่า และปริมาตรของเรือส่วนที่จม นะคะมีค่าเท่าไหร่ก็คือถามหา V จมถูกไหมนะคะก็ใช้สมการอันเดิมของเรานี่แหละ FB เท่ากับอะไรคะ mg ซึ่งในที่นี้นะคะเราจะหา V จมดังนั้นนะคะ FB ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นโลของเหลว V จม แล้วก็ G แล้วก็เท่ากับ mg ของเรืออันนี้นะคะ ดังนั้น G ตัด G ทิ้งไปก่อนก็ได้ นะคะ ก็ย้ายข้าง V จมของเราก็จะเท่ากับ M หารด้วยโลของเหลวนะคะ M คือ 4,000 เนาะ โลของเหลวนะคะ คือน้ำเขาให้มา 1,000 ตัดไปเลยค่ะ ก็จะเหลือแค่ 4 นะคะ หน่วยต้องเป็นลูกบาศก์เมตร เรียบร้อย โอเคนะคะ ไปข้อต่อไปเลยเนาะนะคะ ข้อ 20 เขาบอกว่าก้อนน้ำแข็งรูปลูกบาศก์นะคะ ยาวด้านละ 10 เซน มีความหนาแน่น 900 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ เมื่อนำไปลอยน้ำจะพ้นน้ำขึ้นมากี่เซนติเมตร เขากำหนดค่าความหนาแน่นของน้ำมาให้นะคะ ทีนี้ ลูกบาศก์ก็คือวัตถุรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ คือทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากันหมดเลย นี่ก็ 10 เซน นี่ก็ 10 เซน และนี่ก็ 10 เซน นี่คือ วัตถุรูปลูกบาศก์นะคะ แล้วเขาอะเป็นลอยอยู่ในน้ำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถามว่าไอ้ส่วนที่พ้นน้ำขึ้นมา พ้นขึ้นมากี่เซนนะคะซึ่งถ้าเราวาดรูปแบบแค่1มิติเนาะ มองแค่ด้านเดียว นะคะ ส่วนเนี้ย ส่วนที่พ้นขึ้นมาเนี่ย มีค่า s เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือคำถามนะคะ ซึ่งถ้าเราจะเขียนแรงที่เกิดขึ้นในรูปนี้ แน่นอนต้องมีแค่ mg แล้วก็มี FB ดันขึ้น ใช่ไหมคะ เพราะสมการเริ่มต้นของเราก็จะได้ว่านะคะ FB เท่ากับ mg ถ้าเราอยากรู้ว่าส่วนที่พ้นน้ำมีค่าเท่าไหร่ เราต้องรู้ส่วนที่จมก่อน หา s ขอเขียนเป็น s จมนะคะ ต้องหาส่วนที่จมให้ได้ ถึงจะรู้ส่วนที่ พ้นน้ำออกมา โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าFB ของเราก็จะเป็นโลเหลว V จม G นะคะ ทีเนี้ย mg ซึ่งเป็น mg ของก้อนน้ำแข็งอันเนี้ยเขาไม่ได้ให้มวลมา แต่เขาให้มาเป็นความหนาแน่น ก็เลยต้องกลายเป็นโลวัตถุ V วัตถุ แล้วก็ G นะคะ ซึ่งแน่นอน G ตัด G ไปเลย โอเคเนาะนะคะ ทีนี้เราก็ ขยายออกนิดนึงนะคะ ก็ V จมกับ V วัตถุก็เกิดจากการเอากว้างคูณยาว คูณสูงเนาะนะคะแทนค่าเลยก็ได้นะคะรูของเหลวเนาะ10 ยกกำลัง 3 นะคะ เจ้า V จมก็กว้าง 10 เซน ยาว 10 เซนนะคะ แล้วก็คูณด้วย S ส่วนที่จม โอเคนะคะ นี่คือ V จม เฉพาะปริมาตรส่วนที่จมนะคะ เสร็จแล้วฝั่งขวานะคะ โลวัตถุคือ 900 ก็ 9 คูณ 10 กำลัง2นะคะ แล้ว V วัตถุปริมาตรของทั้งก้อนเลยก็คือ 10 เซนคูณ 10 เซนและ 10 เซน อันนี้ครูไม่ได้เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตร เพราะฉะนั้นเวลาเรียนต่อก็ต้องต่อเป็นเซน เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนหน่วย โอเคนะคะ อันไหนตัดได้บ้าง ตัดไปเลยนะคะ10 ฝั่งนี้ 2 ตัว ตัดไป 2 ตัว 10 ยกกำลัง 3 ฝั่งนี้ก็ตัดไป เห็นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเหลือแค่ S จมนะ เท่ากับ 9 ซึ่งมันหมายถึง 9 เซนติเมตร โอเคนะคะ เราได้แล้ว เรารู้แล้วว่ามันจมไป 9 เซน ซึ่งความสูงของเขาอะแค่ 10 เซนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น S ส่วนที่เราต้องการทราบครูขอเขียนเป็น S ลอยแล้วกัน S ที่พ้นน้ำนะคะ ก็จะเท่ากับความสูงทั้งหมดคือ 10 เซนลบด้วยส่วนที่จม ดังนั้นมันพ้นน้ำมาทั้งสิ้น 1 เซนติเมตร นะคะ โอเคนะคะ ไปข้อถัดไปเลยเนาะ ข้อ 21 นะคะ เขาบอกว่านำไม้รูปลูกบาศก์หน้าตาเหมือนข้อที่แล้วเลยนะคะ รูปลูกบาศก์เนาะ มีความยาวด้านละ 0.5 เมตรนะคะ แล้วก็มีความหนาแน่น 800 นำไปลอยน้ำที่มีความหนาแน่น 1,000 นี่คือข้อมูลที่เขาให้มาเนาะ คำถามแรกถามว่า ไม้อันนี้จมน้ำลึกเท่าใด ข้อนี้ถามหาอันที่จมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะวาดรูปหน่อยก็ได้ นี่ไม้ วาดแค่1มิติก็พอเนาะนะคะ สิ่งที่ ได้ก็จะมีแรงคือ mg และก็ FB ฉะนั้นสมการก็ FB เท่ากับ mg นะคะ อยากรู้ส่วนที่จมเนาะ ก็จะกลายเป็น โลเหลว V จม G นะคะ ฝั่ง mg ก็เป็นโลวัตถุ V วัตถุ G นะคะ G ตัด G ทิ้งไป นะคะ แทนค่าเลยก็ได้นะ ก็จะได้ว่า เดี๋ยวขอยกรูปไปก่อน พื้นที่น้อยเหลือเกิน ไปอยู่ฝั่งโน้นก่อน นะคะ ก็จะได้ว่านะคะโลของเหลวคือ 1,000 V จมเนาะ กว้าง 0.5 ยาว 0.5 แล้วก็ S จมที่เราต้องการทราบนะคะ ฝั่งนู้นนะคะโลวัตถุ 800 8คูณ10กำลัง2นะคะ คูณด้วย กว้างคูณยาว แล้วก็เดี๋ยว เลื่อนไปอีก แล้วก็ คูณสูง นะคะ ก็ตัดทิ้งไปเลย0.5 2ตัวนี้ตัดไป นะคะ มีอะไรอีก 10 ยกกำลัง2ฝั่งนี้ตัดฝั่งนี้เหลือแค่ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า h จมนะเท่ากับ8คูณ 0.5 ก็จะได้ 4 เนาะ แล้วก็ย้าย 10 ฝั่งโน้นมาหารนะคะ ก็หมายความว่าคำตอบของเราคือ จมไป 0.4 เมตรนั่นเอง โอเคนะคะ นี่คือข้อกอไก่เนาะนะคะ เสร็จแล้วข้อขอไข่บอกว่า แล้วถ้าเราจะต้อง ถ้าจะต้องออกแรงกดเท่าใด กดไอ้แท่งไม้อันนี้เพื่อให้มันจมมิดน้ำพอดี เอาใหม่นะคะ ข้อแรกคือเขาก็ลอยอยู่เฉยๆ ข้อ2ขอไข่บอกว่า ถ้าเราอยากให้มันจมมิดน้ำอ่ะจะต้องออกแรงกดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นรูปมันจะเปลี่ยนไป ขอลบรูปนี้ทิ้งเนาะนะคะ รูปในข้อนี้นะคะ ก็จะได้ว่าหน้าตาแบบนี้นะ แป๊บนึงนะคะ วัตถุก้อนเดิม เพิ่มเติมคือมันจมทั้งก้อน โอเคไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมี mg มี FB แต่ตอนนี้เรากดมันลงก็จะมีแรงเพิ่มเข้ามา จากรูปแรกคือมันมีบางส่วนที่ลอยอยู่นะคะ ขอไข่เลยบอกฉันจะออกแรงกดลง ก็เลยอยากรู้ว่าต้องกดเท่าไหร่มันถึงจะจมมิดน้ำพอดี ก็จะได้รูปหน้าตาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลเปลี่ยนรูปเปลี่ยนสมการก็เปลี่ยนนะคะ ก็จะได้เป็นซิกมา F เท่ากับ0เนาะซิกมา F นะคะเท่ากับ0เพราะฉะนั้นแรงขึ้นของเรามี1แรงเท่ากับแรงลงของเรา2แรงนะคะ ซึ่งเราต้องการทราบ F ตัวนี้ย้ายข้างหน่อยนะคะ F ที่เราต้องการทราบก็จะมีค่าเท่ากับ FB ลบด้วย mg นะคะ ดังนั้น FB คือโลของเหลวนะคะ V จม G ลบด้วยโลวัตถุ V วัตถุ G ซึ่งวัตถุก้อนนี้มันจมทั้งก้อนดังนั้นนะคะ V จมของเรา V จมนะตัวนี้นะคะ จะเท่ากับ V วัตถุ ดังนั้นนะคะครูขอดึงออกมาเป็นตัวร่วมเลยนะคะ ก็จะได้ว่า V วัตถุ G นะคะ แล้วก็โลของเหลวลบด้วยโลวัตถุเนาะก็จะได้ว่า V วัตถุโจทย์ให้มาเท่าไหร่เอ่ยอ๋อ V วัตถุก็คือเอากว้างคูณยาวคูณสูงใช่ป่ะนะคะ ก็คือ 0.5 คูณ 0.5 คูณ 0.5 นะคะ ก็จะได้เป็นเอางี้เขียนอย่างนี้แล้วกัน 0.5 ยกกำลัง3นะคะ คูณด้วย g แล้วก็โลวัตถุของเรา เอ้ยโลของเหลวนะคะ คือ 1,000 ลบด้วยโลวัตถุของเราคือ 800 โอเคไหม นะคะ ซึ่ง 0.5 ยกกำลัง3มันคือ 125 คูณ 10 กำลังลบ 3 นะคะ คูณด้วย 10 แล้วก็ 1,000 ลบ 800 ก็เหลือ 200 เนาะ โอเคนะคะ ดังนั้น 10 กำลังลบ 3 ตัวนี้ ตัด 0 3 ตัวนี้ทิ้งไป ก็จะเหลือ 125 คูณ 2 ดังนั้นคำตอบของเราคือ 250 นิวตันนะคะ โอเคนะคะ ไปข้อต่อไปเลยนะคะ ถ้าเรียนฟังไม่ทันยังไงก็ย้อนกลับดูเองแล้วกันเนาะ นะคะ ข้อ 22 นะคะ เขาบอกว่า ท่อนไม้ลอยน้ำนะคะ มีความหนาแน่น 10 ยกกำลัง3 นี่คือความหนาแน่นของน้ำเนาะ พบว่ามันลอยไป พบว่ามีส่วนที่ลอยน้ำมา1ส่วน แล้วก็จมน้ำ4ส่วน โดยปริมาตรนะคะ ความหนาแน่นของท่อนไม้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ ซึ่งถ้าเราจะวาดภาพเนาะ อันนี้ท่อนไม้นะคะ ปึ๊บ เขาจมน้ำไป4ส่วน เนี่ย ส่วนที่ระบายสีนี่คือ4ส่วน นะคะ โดยปริมาตร นี่4ส่วน นี่ลอยมา1ส่วน ดังนั้นนะคะ เขาเหมือนเป็นการบอกเป็นในๆว่าเราให้ปริมาตรของวัตถุเท่ากับ5ส่วน เห็นไหม ซึ่งตัวนี้คือปริมาตรส่วนที่จม นี่คือปริมาตรส่วนที่ลอย นี่คือความหมายของโจทย์ข้อนี้นะคะ คำถามถามว่าความหนาแน่นของท่อนไม้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ ถ้าเราจะเขียนแรงก็มี mg มี FB นะคะ ก็จะได้ว่า FB เท่ากับ mg นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้สูตรเดิมนะคะ โลเหลว V จม G โลวัตถุ V วัตถุ G ตัดทิ้งไปนะคะ ก็แทนค่าเลยก็ได้นะคะ โลของเหลวคือ 10 กำลัง3เนาะ จมไปกี่ส่วนนะ จม4ส่วนนะคะ โลวัตถุของเราคือสิ่งที่เราต้องการทราบ แล้วก็ V วัตถุก็แทนเป็น5ส่วน เพราะฉะนั้นโลวัตถุที่เราต้องการทราบก็เป็น4ส่วน5คูณ10กำลัง3นะคะ ซึ่งก็คือ4ส่วน5ก็ 0.8 เนาะ หรือจะตอบอย่างนี้ก็ได้นะคะ 800 800 กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร นะคะ ต่อไปข้อ 23 นะคะ ข้อ 23 เขาบอกว่า โลหะผสมมวล 2 กิโลกรัม มีความหนาแน่น 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ผูกติดกับตาชั่งแล้วก็จมอยู่ในน้ำ ตาชั่งจะอ่านค่าได้กี่นิวตันนะคะ กำหนดความหนาแน่นของน้ำมาให้ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดูนะคะ ถ้าพูดถึงตาชั่งเนาะให้เรียนนึกถึงตาชั่งสปริงนะคะ นี่ตาชั่งสปริงเนาะก็จะมีสเกลให้อ่าน แล้วก็เกาะวัตถุไว้ วัตถุมีมวลอย่างนี้ แล้วก็จมอยู่ในน้ำแบบนี้ โอเคนะ รูปก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนแรงก็มี mg มี FB ซึ่ง2แรงเนี้ยมีทิศเดิมตลอดนะคะ FB ฉันก็จะขึ้นตลอด mg ฉันก็จะลงตลอดเนาะ ทีนี้พอมันเกี่ยวข้องกับ ตาชั่งอันเนี้ยก็เหมือน นึกถึงรูปของแรงตึงเชือกที่ครูเคยอธิบายรูปเนี้ยโอเคไหมคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแรงที่ตาชั่งอ่านก็คือไอ้แรงตึงเชือกอันนี้แหละ แรง T โอเคนะคะ เพราะสมการเริ่มต้นเราก็จะได้ว่า T บวก FB ก็จะเท่ากับ mg ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามว่าตาชั่งจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ก็คือทำหาค่า T ก็เป็น mg ลบด้วย FB นะคะ ซึ่งเจ้า mg อ่ะนักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเขา เพราะโจทย์กำหนดมาเป็นมวลของวัตถุแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็น m คือ 2 เนาะ g คือ 10 นะคะ ลบด้วย FB แต่ FB ในที่นี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นโล เหลว V จม G โดยที่ V จมตัวนี้ คือ V ของวัตถุ โอเคไหมคะ ทีนี้ต่อนะ เป็น 20 ลบด้วยนะคะ ขยายให้ดูนิดนึงนะคะ โลเหลวก็เป็นโลเหลวก่อนเนาะนะคะ ไอ้เจ้า V วัตถุอะโจทย์ไม่ได้ให้มา แต่ถ้าเรียนสังเกตโจทย์นะคะ โจทย์ให้มวลวัตถุมา โจทย์ให้ความหนาแน่นของวัตถุมา พอจะนึกออกไหม ถ้ามีทั้งมวลและมีความหนาแน่นมาให้นะคะทดนิดหนึ่งตรงนี้ปึ๊บ จากความรู้เรื่องความหนาแน่น โลเท่ากับ m ส่วน v ตอนนี้เราอยากรู้ v เนาะ v ก็ต้องเท่ากับ m ส่วนด้วยโล ถ้าเราอยากรู้ว่าวัตถุอันเนี้ยนะคะ มีปริมาตรเท่าไหร่ก็เลยเอา มวลตั้งแล้วหารด้วย ความหนาแน่นนะคะ ก็เป็นมวล ส่วนความหนาแน่น G ทีนี้เราจะแทนค่าตัวเลขละเป็น 20 ลบด้วยโลของเหลวนะคะ คือ 10กำลัง3 m คือ 2 โลคือ 2.5 คูณ 10กำลัง3นะคะ แล้วก็คูณด้วย G ยาวนิดนึงเนาะ 10กำลัง3ก็ตัดกันไปค่ะ 2.5 ตัด 10 เหลือ 4 นะคะ เอา 4 คูณ 2 เป็น 8 เนาะนะคะ ก็จะได้ว่า เดี๋ยวก่อนนะคะ ก็จะเหลือ 20 ลบด้วย 8 ดังนั้นตอบเท่ากับ 12 นิวตัน นะคะ แรงตึงเชือกก็เป็นแรงชนิดหนึ่งก็ต้องมีหน่วยเป็นนิวตัน เหมือนกัน นะคะ ไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ 24 เขาบอกว่าน้ำแข็งนะมีความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้นะคะลอยอยู่ในน้ำทะเลซึ่งมีความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้นะคะจงหาว่าน้ำแข็งอ่ะจมน้ำไปกี่เปอร์เซ็นต์ ถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่น้ำแข็ง จมอยู่ในน้ำ นะคะ ลอยอยู่ในน้ำจมเป็นบางส่วนเนาะมี mg มี FB เหมือนเดิม นะคะทีนี้เมื่อใดก็ตามที่เรียนเจอโจทย์ที่ถามเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ นะคะให้นักเรียน นึกไว้เลยว่าแสดงว่า V วัตถุของเราต้องแทนด้วยเลข 100 หมายความว่าวัตถุทั้งก้อนคือ 100% เพราะฉะนั้นพอเราแทนค่าปุ๊บนักเรียนแก้สมการออกมานักเรียนได้ V จมออกมาเท่าไหร่นั่นคือจมเป็นเปอร์เซ็นต์เลย โอเคนะคะทีนี้ก็ตามภาพนะคะเขียนสมการ FB ก็ต้องเท่ากับ mg เนาะโรเหลว V จม G นะคะฝั่งนู้นก็เป็นโรวัตถุ V วัตถุแล้วก็ G นะคะ ตัดไปเลยนะคะก็ได้ว่านะคะV ส่วนที่จมก็จะเท่ากับโรวัตถุ V วัตถุหารด้วยโรของเหลวนะคะแทนค่าก็จะได้ว่า โรวัตถุคือ 0.92 คูณ 10 กำลัง 3 V วัตถุนะคะให้แทนไปด้วย 100% นะคะแล้วโรของเหลวคือ 1.04 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เนาะ อันนี้ก็ตัดกันไป นะคะ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วมันจะได้ออกมาอยู่ที่ 88.46 ซึ่งมันก็จะตอบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลย นะคะ โอเคนะคะ นี่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนื้อหา ที่ครูอธิบายในวันนี้นะคะถ้าไม่เข้าใจยังไงก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังหรือนักเรียนไปถามครูได้ส่วนตัวที่โรงเรียนก็ได้นะคะ